สวัสดีครับ เจนะ Bitcoin Miner นะวันนี้นะ เรามาเตรียมตัวไปถ่ายนอกสถานที่นะฮะเอ่อต่อไปอาจจะเป็นคลิปนอกสถานที่นิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ให้ความรู้เหมือนเดิมนะ แต่ว่าจะพาไปเอ่อ travel ด้วยนะฮะอ่ะวันนี้เราไปดูอุปกรณ์กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะฮะที่จะมาโชว์ในวันนี้นะครับ อย่างแรกซึ่งไม่อ่าเกี่ยวไหมก็เกี่ยวนะครับ เป็นอุปกรณ์จำเป็นนะครับปากกา Apple นะครับ ที่ใช้ในการเขียนแท็บเล็ตนะฮะ แล้วก็นี่เป็น Insta สามหกศูนย์ ไม้เฉยๆนะฮะ อ่า แต่จริงๆแล้วเราซื้อมาแล้วนะครับ Insta สามหกศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้เราถ่าย footage ได้สวยงามขึ้นรอบ สามร้อยหกสิบ องศานะฮะ เก็บภาพมาให้เพื่อนๆดูได้เยอะขึ้นนะฮะ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งยังไม่เฉลยนะ เป็นตัวที่เปิดตัวใหม่นะฮะ อ่า จากแบรนด์ ดี เจ ไอ นะฮะ วันนี้เดี๋ยวเรา เอ่อ วันนี้เอามาโชว์ด้วยนะฮะ แต่แกะกล่องนี้ก่อนนะฮะ Insta สามหกศูนย์ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นกันเยอะแล้วนะครับ ที่เขารีวิวว่าถ่ายแล้วไม่เห็นไม้ต้องใช้ไม้ของเขาด้วยนะ ถ้าไม่ใช่ไม้ของเขาก็คือเห็นไม้นะครับ ราคาตอนนี้ เอ่อ ตอนแรกนะมัน หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ตอนนี้เหลือแค่ หมื่นห้าพัน เท่านั้น หมื่นสี่พันห้าร้อย เท่านั้นนะฮะ อ่ะ แกะออกมานะครับ แล้วก็เลื่อนออกมาปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ที่มันลดราคาเพราะมันอาจจะออกตัวใหม่นะฮะ แต่เราต้องรีบใช้นะ เพราะเดี๋ยวอีกประมาณสัก หกเจ็ด วัน เดี๋ยวเราจะไปต่างประเทศนะฮะ ก็คลิปจะลงเหมือนเดิม สอบถามได้เหมือนเดิมนะครับ แต่อาจจะโทร อ่า โทรทางมือถือไม่ติดนะฮะ หรือติดแต่ว่าค่าโทรแพงมากนะครับ ครั้งที่แล้วคนโทรมานาทีละ แปดสิบ บาทนะครับ เอ่อ อย่า เอ่อ โทรไลน์มาก็ได้นะครับ แล้วก็ inbox มาได้นะฮะ ทางเพจเครื่องขุดบิตคอยน์หารายได้นะครับ แล้วก็ ไลน์ at jayhomeminer นะครับ อ่ะ แกะกล่องออกมาแล้วนะ ก็จะได้ตัวของ Insta สามหกศูนย์ เอ็กซ์ สาม นะฮะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะสวยงามพกพาง่ายนะ น้ำหนักก็เอาเรื่องอยู่นะ แต่ก็ถือว่าเบานะครับ เราแกะเลยนะ เปิดซิงกันเลยทีเดียว เดียวนะครับ อ่ะ มัน สามหกศูนย์ เพราะอะไร มันมีกล้องสองฝั่งอ่ะ มันถ่ายได้ อ่า ฝั่งหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ อีกฝั่งหนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็รวมกันเป็น สามร้อยหกสิบ องศา นะฮะ ใช้คู่กับแม็ก เอ้ย ไม้เซลฟี่ของเขานะครับ อ่า ครั้งนี้เราเอากล้องไปทั้งหมด สองตัวนะ น่าจะสองตัว ตัวที่ซื้อใหม่มาเลยนะ นี่ อันนี้คือไม้เซลฟี่ของเขานะครับ น้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเบา ยืดได้ไหม เดี๋ยว ไม่เคยใช้ ยืดปะ อ๋อ ยืดได้นะครับ นี่ อ่า ยาวเหมือนกันนะ โห เอาเรื่องนะครับ ยาวเอาเรื่องนะฮะ ตัวนี้ อ่า ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อ่า เวลาขัน ขันเข้าไปนะครับ เวลาถ่ายก็เปิดนะ ตัวนี้นะครับ เปิดเครื่อง มีแบตหรือเปล่าไม่รู้ อ่า ติดแล้วนะฮะ อ๋อ ตอนนี้รองรับภาษาอังกฤษนะ ไม่มีภาษาไทยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วก็ใช้แอปนะฮะ ตัวของแอป Insta สามหกศูนย์ นะ ตัวนี้ เราก็ทำการโหลดมา หลังเราจากเราเอ่อโหลดแอปเสร็จนะครับ แล้วก็อินเอ่อตัวเพิ่มเปิดนะครับ มันก็เรียกเลยนะครับ เชื่อมต่อ แล้วก็กดเชื่อมได้เลยนะครับ มันก็จะทำการเชื่อมต่อกันนะฮะ อ่า เราก็รอ connect นะครับ ตัวนี้ connect เสร็จเราก็กดเข้าร่วม Wi-Fi ของเขานะครับ มันก็จะเชื่อมกันเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ความละเอียดสูงสุดคือ ห้า เค ห้าจุดเจ็ด เค สามสิบ เฟรมนะครับ ก็จะมีให้อัปเดตเฟิร์มแวร์ก็สามารถอัปเดตไปได้นะครับ อ่ะ ภาพให้ดูภาพตรงนี้ก็ค่อนข้างดีนะฮะ โอเคเลยนะครับ จอใหญ่นะฮะ แล้วก็ถือถนัดมือนะฮะ ตัวนี้ หลังจากเราเชื่อมแล้วนะครับ เราก็ต้องดู เอส ดี card ด้วยนะ บางทีมันไม่มี เอส ดี card นะครับ ตัวนี้เห็นไหม จริงๆกล้องเนี่ยสามารถหมุนได้รอบเลยนะ เราก็เห็นมุมเดียวเลยนะครับ ที่เราต้องการนะ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็กล้องนะครับ ต่อให้เราวางอย่างนี้นะครับ มันก็จะไม่เห็นไม้นะ แล้วเราก็สามารถเอามุมไหนก็ได้นะครับ รอบทิศทางเลย เหมือนมีกล้องวงจรปิดหมุนได้เลยนะครับ ตัวนี้ ถือว่าโอเคเลยนะฮะ ก็เหมาะกับไปเดินเล่นนะฮะ แล้วก็ถือไปด้วยนะครับ อยากถ่ายมุมไหนก็ถ่าย ตัวนี้ด้านข้างเขาก็เป็นแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ใหญ่กว่า GoPro อีกนะฮะ เนี่ยเสียบเข้าไปด้านข้างนะครับ แล้วก็มีพอร์ตชาร์จตัวนี้เป็น Type C นะฮะ เป็นชาร์จ Type C นะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดด้านข้างนะครับ แล้วก็ปุ่มโหมดนะ แล้วก็มีไมค์นะครับ นอกนั้นก็ไม่น่ามีอะไร แต่ว่าแบตเตอรี่มันจะรวมกับฝาเลยนะ ตัวนี้นะฮะ อืม แบตเตอรี่รวมกับฝาเลยนะฮะ ในกล่องเขานะครับ นอกจากตัวเครื่องนะ ก็จะมีตัวของที่ชาร์จนะครับ เป็นกล่องมาด้านข้างนะครับ ออกมาก็มีสายชาร์จให้นะ เป็นสายชาร์จ Type C Type A to Type C นะครับ แล้วก็คู่มือนะครับ คู่มือแต่เราไม่ใช้แล้วแหละนะครับ แล้วก็มีซองใส่ให้นะครับ ตัวนี้ น่าจะเป็นซองใส่นะครับ นี่ ถ้าเราไม่ใช้นะ เรากลัวกล้องเป็นรอยนะครับ เราก็เก็บใส่ซองนะครับ ตัวนี้ได้ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เก็บใส่ซองนะครับ ก็ดีนะฮะ โอเคเลย แล้วซองเนี่ยเขาจะมีรูนะ ถ้าเกิดเราใส่ฝั่งสายชาร์จนะครับ เราก็ชาร์จไปได้ใส่ซองไปได้นะครับ เป็นกิมมิคของเขานะครับ ของ Insta สามหกศูนย์นะ ก็ถือว่าดีนะอ่ะเราต่อด้วยกล้องตัวนี้นะครับ เป็น ดี เจ ไอ นะฮะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ คือ ดี เจ ไอ Pocket สาม นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่สามแล้วนะครับ ตัวนี้เราเคยใช้รุ่นที่สองอยู่นะฮะ แต่รุ่นที่สามเนี่ยจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่าใช้ ซีมอส ขนาดหนึ่งนิ้วนะฮะ แล้วก็จอนะหมุนได้นะครับ แล้วก็กล้องเนี่ยก็เป็นกันสั่นนะครับ แล้วก็ tracking ได้นะครับ แล้วก็ เอ่อ สามารถถ่าย สิบ บิตได้เลยนะครับ สี่สองสอง สิบ บิต เกลี่ยสีได้เยอะขึ้นนะฮะ แล้วก็บันทึกภาพแบบสเตอริโอนะครับ แล้วก็มีไซส์ขนาดเล็กนะครับ อันนี้เป็นชุด combo เลยนะครับ คือมีไมค์มีอะไรครบชุดเลยนะ เหมาะกับการไปประจนภัยมากๆนะครับ ไม่ให้ไปประจนภัยการท่องเที่ยวมากๆนะครับ อ่ะ ต้อง ไอตัว Action Cam น่าจะเหมาะกับผจญภัยมากกว่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราแกะกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เราได้สดๆร้อนๆก่อนใครเลยนะฮะ คนอื่นอาจจะรีวิวไปแล้วแหละนะครับ แต่ว่าอันนั้นคือเป็นของจากโรงงานที่ให้รีวิวนะครับ แต่นี้เราซื้อจริง ใช้จริงนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเที่ยวจริงนะฮะ แล้วมารีวิวละเอียดอีกครั้งนะ เดี๋ยววันนี้แกะกล่องให้ดูกันก่อน แล้วก็เปิดให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะครับ นี่เราไม่เคยเปิดที่ไหนมาก่อนนะครับ นี่เปิดมาถึงปุ๊บนะครับ จะมีแพ็กเกจจิ้งที่สวยงามมากนะครับ ตัวนี้ เราเปิดออกมาปุ๊บนะครับ นี่ก็จะเจอแพ็กเกจจิ้งนะครับ กล่องยางอย่างดีนะครับ เปิดวืบออกมานะครับ มีอะไรบ้างนะฮะ อ๋อ ข้างในนะฮะ นี่แบบนี้เลยนะฮะ นี่ ดี เจ ไอ Pocket สาม ตัวนี้อย่าทำร่วงนะ ผมทำร่วงไปรอบหนึ่งนะ ของตัวที่แล้วนะครับ เอ่อ ตัวนี้เบี้ยวเลยนะฮะ แล้วก็ อย่างต่อมานะครับ ตัวของ แบตเตอรี่สำรองนะฮะ อันนี้เป็นแบตเตอรี่สำรองแล้วก็ยังเป็นตัวของเอ่อที่ต่อให้มันเอ่อต่อกับไม้ ไม่ใช่แบตเตอรี่สำรองขออภัยนะครับ ตัวนี้เป็นที่ต่อชาร์จ แล้วก็เสียบกับไม้นะครับ มันจะไม่มี dongle เสียบกับไม้นะ เราต้องเสียบ dongle ตัวนี้ปุ๊บนี่ เพื่อที่จะเสียบกับไม้ได้นะฮะอืมแล้วก็ตัวนี้นะครับ มี dongle ตัวนี้กด flip ง่ายมากปุ๊บปุ๊บอย่างนี้นะฮะ ค่อนข้างง่ายเลยนะ โอเค ตัวนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนเปิดดูเราดูข้างในกันก่อนนะครับ มีอะไรอีกบ้างนะฮะ ในบล็อกของเรานะฮะ ก็จะมีอีกหลายอย่างนะครับ นี่เป็นขาตั้งที่มินิที่สุดแล้วนะ คือแบบเล็กมินิเบามากนะฮะ ตัวนี้นะครับ เป็นขาตั้งที่ ดี เจ ออกแบบมาพิเศษนะครับ ให้มันตั้งได้แบบอย่างสะดวกนะครับ นี่แล้วก็ใส่อย่างนี้เลย ล็อกปุ๊บปุ๊บปุ๊บขันปุ๊บ นี่ สะดวกมากๆนะครับ นี่อย่างนี้นะ ตั้งได้นะครับ สบายนะครับ อ๋อ มีตัวนึงเป็นแบตนะครับ เมื่อกี้ไม่ใช่แบตนะ แต่นี้ถ้าเกิดใครอยากให้มันสูงขึ้น ยาวขึ้นนะครับ จับถนัดขึ้นนะครับ เขาก็มีตัว flip ที่เป็นแบตเตอรี่เพิ่มมาด้วยนะฮะ ตัวนี้เพิ่มแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แล้วก็เอ่อ flip lock ได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ใส่เข้าไปปุ๊บ มันก็จะเป็น flip lock แบบมีแบตเตอรี่เพิ่มใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะครับ ตัวนี้นะ แล้วมีอะไรอีกนะฮะ อ่า ในกล่องก็จะมีไมค์ตัวนี้เนี่ย ออกแบบมาสวยงามมากนะ showcase ข้างในสวยงามมากนะ อ่า แล้วก็คือแบบเป็นไมค์ลิงก์กับเจ้าตัว Pocket สาม เลยนะครับ ในนี้บอก status ของตัวเครื่องแล้วก็ที่ชาร์จด้านล่างนะ เราเปิดปุ๊บ เราก็เปลี่ยนภาษาได้ ตัวนี้รองรับภาษาอังกฤษแต่ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ อืม อุ้ยมี มีภาษาไทยนะฮะ เห็นไหมเอ่ย มีภาษาไทยด้วยนะครับ อ่ะ เราลองภาษาไทยเลย แล้วเราก็ เราก็บอกให้เชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับ เราก็เอามาสแกน คิว อาร์ code ตัวนี้นะฮะ เพื่อที่จะโหลดแอปของเขานั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเราโหลดแอปก่อนเลยนะครับ เอา iPhone จับสแกน ปึ๊บ สแกนเสร็จแล้วก็โหลดนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะมีให้เอ่อยอมรับแอปนะครับ เราก็เข้าไปอนุญาตอนุญาตก็เข้ามาใน ดี เจ ไอ นะครับ เราก็กดเชื่อมต่อง่ายมากเลยนะครับ ตรงนี้กด pairing ได้เลยนะครับ มันก็จะ pairing นะฮะ รหัส แล้วเรากดยอมรับนะครับ อนุญาตนะครับ ถัดไปนะครับ ลงชื่อเข้าใช้ เราก็ทำการสมัครนะครับ Pocket สาม ต่างๆนะฮะ แล้วก็ถัดไปเรื่อยๆนะ เพื่อที่จะเข้าเชื่อมต่อกับกล้องนะครับ กล้องจอถือว่าชัดเลยนะฮะ จอนี่ชัดเลยทีเดียวนะฮะ อ่า อันนี้สามารถสลับกล้องไปด้านหน้าหลังได้นะ อ่า หมุน อ่ะ อันนี้คือด้านหลังนะฮะ ก็ถือว่าชัดนะครับเลยนะครับ จอดีมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องอีกนะครับ มีอะไรอีกนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นขนแมวตายนะครับ คือไม่ มันไม่ใช่แมวที่ไหนตายนะ มันเป็นขนฟูๆนะครับ ไว้ติดหัวไมค์นะครับ ก็ทำให้ไมค์กันเสียงรบกวนได้ดีขึ้นนะฮะ แล้วก็ที่จะกันตกของเรานะฮะ ก็คือคล้องมือไว้นะครับ มันจะได้ไม่ตกนะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆ ก็จะเป็นที่ชาร์จนะครับ ตัวสายชาร์จนะครับ Type C to Type C นะ แล้วก็หมดแล้วนะครับ มีประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ อ๋อ มีอีกหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือตัวของเลนส์นะครับ เลนส์ขยายนะฮะ เลนส์ขยายให้เป็น วาย มากขึ้นนะครับ อืม แล้วก็ตัวแม่เหล็กติดนะครับ ติดไมค์นั่นเองนะฮะ ไว้พกพาไว้ที่ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ นี่อย่างเงี้ยติดเงี้ยฮะ สมมติว่าเราอยากจะใส่ไว้ตรงนี้ครับ ก็ติดไว้อย่างนี้เลย เนี่ยนะครับ ถ้าติดไมค์อย่างนี้ อยากจะไว้ตรงไหนก็เอาแม่เหล็กติดไว้ได้นะฮะ แล้วก็เลนส์ เลนส์ของเขาเนี่ย จะสามารถขยายนะครับหน้า เอ่อ การซูมให้กว้างขึ้นนะครับ ให้เลนส์แบบนี้นะครับ เราก็มันเป็นแม่เหล็กนะครับ เราก็ติดด้านหน้าเลยนะครับ แบบนี้นะฮะ เลนส์มันก็จะวายขึ้นนะครับ กว้างขึ้นนะ อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็แจ้งเตือนเรานะครับ เนี่ยเลนส์วายมากขึ้นนะครับ เวลาเซลฟี่ก็จะดีขึ้นนะ ประมาณนี้นะครับ ไมค์ตัวนี้ไม่มีเคสชาร์จนะ ต้องชาร์จ Type C เอานะครับ ก็เก็บไว้นะฮะ อ่ะ ขาตั้งก็จะประมาณนี้นะครับ ตั้งแบบนี้นะฮะ พร้อมกับเลนส์นะฮะ เรียบร้อยนะฮะ config เสร็จแล้วก็ใส่ memory แล้วก็ออกไปลุยได้เลยนะฮะ เวลาเก็บเราก็แค่ flip จอนะครับ มันก็จะปิดใน หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ปุ๊บ ปิดเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็เอาไปชาร์จนะฮะ แค่นี้เอง เนี่ยที่บอกขนแมวตายนะครับ Dead Cat นะครับ ภาษาอังกฤษนะฮะ ก็เสียบอย่างนี้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ก็สวยงามนะครับ ค่อนข้างแน่นกว่ารุ่นเดิมนะฮะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ในกล่องนะครับ มีอะไรบ้างก็มีคู่มือนะฮะ คู่มือแล้วก็มีตัวน่าจะเป็นเคสหรือเปล่านะครับ อันนี้ เพราะว่ามันร่วงตกแล้วมีปัญหาเลยนะฮะ เขาก็เลยต้องมีเคสออกมานะฮะ ตัวนี้ก็เป็นเคสใส่นะครับ กรอบเคสนะครับ ค่อนข้างจะแข็งแรงแน่นหนานะครับ เราก็สามารถใส่เลนส์นะครับ หรือแม่เหล็กนะครับ ไว้ได้เลย แล้วก็เสียบกล้องเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แบบนี้นะฮะ ถ้าเกิดไม่ใส่ข้างล่างเนี่ยจะพอดีนะครับ นี่จะใส่เคสพอดีเลยนะครับ เราสามารถเอาพวกอุปกรณ์เลนส์ของเขานะครับ มาใส่ไว้ที่เคสได้นะฮะ เพื่อที่จะให้มันดูดติดไว้นะฮะ แล้วจะใช้ได้นะครับ ตัวนี้เวลาเปิดก็แค่นี้เลยนะครับ ฟลิปเก็บปุ๊บ กดนะครับ ถ้าเกิดจะถ่ายแบบแนวตั้งนะครับ ก็สามารถกดโอเคได้ มันก็จะเป็นแนวตั้งนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเปิดเปิดเป็นแนวนอน ก็เป็นแนวนอนนะครับ ถ้าเกิดฟลิปปุ๊บ ถ้าเกิดรอนะครับ แป๊บหนึ่งมันก็เก็บให้เรานะครับ แล้วเก็บแบบนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วนะฮะ แล้วเก็บใส่กระเป๋าได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ กับเจ้าตัว ดี เจ ไอ นะฮะ ตัว Osmo Pocket นะครับ สาม นะฮะ ก็มีอุปกรณ์ประมาณนี้นะฮะ วันนี้ก็ลาไปนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Jay BitcoinMiner กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามีคลิปอะไรอัปเดตรีวิวอะไรนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ลดราคานะครับ Apple Pencil นะครับ จาก สี่พันเก้าร้อย เหลือ สามพันเก้าร้อย นะ ตอนนี้ Apple ก็ปรับลดปากกาตัวเองลงมานะ ซึ่งจะแข่งกับตัวของปากกาของจีนที่ราคาเพียงพันกว่าบาทนะครับ แต่เราก็สนับสนุนของแท้นะครับ แต่จริงๆของจริงก็คือแท้แหละนะครับ มันใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับ อุปกรณ์จีนตอนนี้ก็ถือว่ามาดีเลยนะ แต่เราสนับสนุน Apple นิดนึงนะฮะ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น Apple Pencil นะฮะ ประมาณนี้นะ ที่ปรับลดราคาลงมา อย่างอื่นมันก็ไม่ต้องใช้อ่ะ มันเสียบมันก็ใช้ได้เลยอ่ะนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แต่จริงๆผมครั้งหน้าผมก็คงไม่ซื้อนะ เป็น เอ่อ ปากกาจีนเนี่ย ก็คือค่อนข้างจะเสถียรแล้วนะครับ ใครก็ลองใช้ดูนะครับ นี่ก็คือ Apple Pencil วันนี้ลาไปนะครับ สวัสดีครับ